เคยไหมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันทับถม หายใจก็ลำบากไปหมด นั่นแหละครับ ทุกข์มันเล่นงานเราแล้ว แล้วถามว่าทุกข์หายได้จริงไหม ผมบอกเลยว่าได้ แต่ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์นะ มีอยู่วันหนึ่ง ผมเครียดจัด โปรเจกต์ไม่เดิน งานก็กองเป็นภูเขา โทรศัพท์ดังไม่หยุด จนอยากจะระเบิดตัวเองทิ้ง เลยโทรหาเพื่อนสนิท แก ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ เพื่อนผมตอบกลับมาสั้นๆ ออกไปเดินเล่น ผมก็เถียง จะบ้าเหรอ งานเยอะขนาดนี้ มันบอกลองดูแค่ 15 นาที เชื่อไหมครับ แค่ 15 นาทีที่ผมเดินเล่น สูดอากาศมองต้นไม้ มันช่วยได้จริง ๆ มันเหมือนการรีเซ็ตสมองให้เราได้พักจากเรื่องวุ่นวาย วิธีดับทุกข์ฉบับไวของผมคือ 1. หยุดคิดเรื่องเดิมๆ 2. ออกไปทำอะไรที่ชอบ ไม่ต้องคิดเยอะ 3. โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แค่นี้เอง ทุกข์มันอาจจะไม่หายไปทั้งหมด แต่เราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นแน่นอน ลองดูครับ